โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีทำเพชรปลอมกับ ทำเพชรปลอมนะครับ ผมไปเช็คดูแล้วว่าในโทรศัพท์ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับ ถ้าใครจะลองไปทำ ก็ ให้เครดิตด้วยนะครับ นี่โอเค อันนี้คือเพชรจริงที่ผมเสกมานะ เพชรจริงนะฮะ ถามว่า วิธีทำเพชรปลอมทำยังไง นี่เดี๋ยว เขียนง่ายๆ G ครับ G P แล้วก็ G I นี่อันนี้ Diamond G I A M O N G เอ้ย D แค่นี้แล้วก็เว้นวรรค ก็1โอเค อันนี้คือเพชรปลอม อันนี้คือเพชรจริง วิธีให้รู้นะ เปลี่ยนชื่อมัน อันนี้คือ เพชรจริง เราจะเขียนว่า เอ้ย R G R D ปึ๊บ จะได้แยกออก อันนี้ก็คือ F D F G ออกเสียงด้วยฮะ นี่ อันนี้คือเพชรจริงกับเพชรปลอม ถามว่าเพชรปลอมมันทำอะไรได้ไหม ทำไม่ได้เลยฮะ ดูฮะ ทำรองเท้ามันยังทำไม่ได้เลยนะ บล็อกเพชร ก็ทำไม่ได้ฮะ มันทำอะไรไม่ได้เลยฮะ เพราะมันก็เอามาหลอกเฉยๆฮะ ก็ไม่มีอะไรบ้างฮะ นี่มันก็แตกต่างกันอย่างมากเลยนะฮะ เพชรสามารถครับได้หลายอย่างนะฮะ นี่ วางไว้แบบนี้ ปึ๊บ ทำจอบไม่ได้ฮะ ทำจอบไม่ได้ แล้วเพชรจริงล่ะ ทำจอบได้ไหม ได้อะ เพชรจริงทำจอบได้นะ มันทำเพชร เอาไปง่ายๆ คือเพชรปลอมทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ จะทำเกาะหรือทำอะไรก็ทำไม่ได้นะฮะ เชื่อผมสิ ไม่งั้นก็ไปลองดูเอาเองนะฮะ นี่ผม เมื่อกี้ผมใช้คำสั่ง แต่คุณไม่เห็นว่ามันเขียนยังไงใช่ไหมฮะ นี่ ดูเลย เดี๋ยวผมเขียนเสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยให้ดู แหลกแหลกแหลก งง งง นี่ฮะ เขียนอย่างนี้ฮะ เขียนตามผมนะฮะ อ่ะ กดหยุดเลยฮะ แล้วก็เขียนตามนี้นะฮะ นี่ เขียนตามนี้ แล้วก็กดปุ๊บ แล้วก็จะได้เพชรปลอมมาแล้วนะฮะ นี่เพชรปลอม สามารถเอาไปแกล้งเพื่อนได้นะฮะ คราฟอะไรไม่ได้เลย เพชรปลอมกับเพชรจริงแตกต่างกันอย่างมากเลย แตกต่างมาก แล้วถ้าเราเอาเหล็กปลอมมา เดี๋ยวลองดูคลิปหน้าฮะ โอเคนะ อันนี้ก็คือ map test นะฮะ ถ้าใครอยากให้ผมทดลองอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะฮะ โอเค แค่นี้แหละ จบคลิปฮะ บาย ให้เครดิตด้วยนะ